ทำไมการยิงมันมี impact จังเลยวะ
เอาเกียร์ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
เอาใหม่ดิเอาใหม่เอามันดิเอามันดิยิงมันดิ
ตรงนั้นตัวหนึ่งตรงนั้นตัวหนึ่ง
ไหนไหนไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
รับกองแดงรับกองแดงรับกองแดงมี วิ่งขึ้นบนละ
ยิงดิยิงเลยยิงเลย เอา เออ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 
เออ
บวกกันเสร็จแล้วอะตรงนั้นอะ
เราตายแน่เลยดูของเราดิ
ทำไมวะของเยอะใช่ไหม
แต่เกาะขาวอยู่เลย
คุณภาพได้ยินข้างใน ข้างในโคตรชัดอ่ะ
ใช่มันไปไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อนั่นนั่นไงนั่น เกาะเกือบแตกเกาะเกือบแตก
ฝั่งนู้นก็มาไหมอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
เกาะแตก อ่ะคุมโซนให้มันเล่นเอ้ย ข้างในก่อนแล้วกันแล้ว
ตรงนี้ก็มี
เฮ้ยโดน46เข้าเนื้อ ไอ้เหี้ยข้างกูเลย
อีกตีมาอีกตีมาอีกตีมา
พอแตก เฮ้ย หนี
โอ้
วิ่งไอ้เหี้ย
โอ้ my god เข้าข้างใน
ปาร์คหนีก่อนไปทางนี้ก่อน
ช่วยด้วย
ตรงนู้นก็มีอีกตีนึง
ปาร์คมึงรีบมาเลย ปาร์ค
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy.
ไอ้เย้ย
ช่วยด้วยข้างหลังกูหลังกู
<laughs> กูรู้แล้วกูจะช่วยมึงยังไงกูจะช่วยมึงยังไงเนี่ย
หลายตีหลายตี
Oh my god Oh what
Oh my god bro
เดี๋ยว
อ้าว
ไปลูกสลิงอ่ะ
ใครแม่งมาลูดมายิงไอ้ปาร์ควะ
ไปนี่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 
จุกจุกจุก โอ้ยขมิบตูด
โอ้โอ้ว้าว
ไปเราด้วยเราด้วยอย่าทิ้งกูไว้
หิวก่อน
ข้างบนก็มี
มึงเห็นกูหรืออะไรเนี่ย
มานี่ก่อนทุกคนมานี่ก่อนมานี่
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว เอากันลง
ไอสัตว์เอ้ย3ตัว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มันเยอะทุกคนอ้าวไอ้เหี้ยกูตายไม่จะไปเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายหมดแล้วอ้าว ไอ้เหี้ยมันตามมาแล้ว
นี่ไงล่ะความรู้สึกของการเป็นเหยื่อไงล่ะ
เอ้ยเออคอแตกเหี้ยของโคตรแรง
ช่วยด้วย กำลังคานไป
ข้างๆเลย ใกล้ๆเลย นั่นน่ะบนนั้นน่ะ กี่ตัววะ
เอาเลย เล่นมัน
เอ้ย
กูขี้เกียจอยู่แล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายหมดแล้วกูทำยังไง
ท้อแท้กับชีวิต
ก็บอกให้วิ่งมาฝั่งนี้ไม่
ทำไมวะป่า มันมักจะเป็นคนที่ช้าเสมอเลย ทำไม
โดนเขาไล่ไงล่ะน้องกี่ตีไม่รู้แต่แม่งยิงไล่กูมาอ่ะไม่ใช่ตีเดียวแน่ๆที่ยิงไล่อ่ะเมื่อกี้เนี่ยแม่งเอ้ย
มันมักจะเป็นคนที่ช้าที่สุดเสมอ ทำไมเขาออกกันหมดแล้ว
ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วก็
มันไม่สายเกินไปหรอกนะ
ไอ้
ไอ้น้อง
ไปเลย
หัวโดดธรรมชาติอีกแล้วเราจะรอดจากศึกนี้ไหม
ชิลสบายรอดแน่นอน
รอดแน่นอน ช่วยด้วยป้าไม่หยิบชิวนี้ออกไม่หน่อยมันจะหยิบของข้างใน
มันก็มีอยู่พูดนึง
ป้าก็เร็ว ป้ามานี่หยิบชิวนี้เร็วจะเก็บมันจะเก็บชิวข้างในมันเก็บไม่ได้ไอ้ไม่แค่นั้นเอาชิวใหญ่มา
<laughs> ช่วยเก็บของ
ป้าข้างหน้ามีป้าข้างหน้ามี
ข้างในใช่ไหมเอ้ยข้างๆ
เฮ้ย
ไม่นะ
กูถูกทิ้ง
เออ ไอ้เหี้ยนัดเดียวกูตายห่าเลย ของเพื่อนเนี่ยนะ
จะหน้าจะหลังก็มี
ไม่ใช่
เออน้อง เดี๋ยวก็เจอด้านหน้า เอลิโพ
มา จะฆ่าทุกคนเลย
คนตายมาด้วยเหรอ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาแล้ว
สไลด์แล้วก็ชาร์จชิว
เกมเกมเกมข้างบนนี้ ซ้ายมี เนียน เนียนทุกอย่างมันเนียน
ไม่ว่าไม่ว่า
ข้างหน้าใครน่ะข้างหน้าใครซ้ายมือ
Hello, motherfucker.
เฮ้ย <laughs> ไปไหนก็เจอแต่ตีน <laughs> นั่นน่ะอีกที่มาแล้ว
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยนี่แค่ backup แบนเนอร์เพื่อนกูเอง
ตายก็เป็นอย่างนี้สินะ
<laughs> เราจะไปมันกันตรงเนี้ย
ฮอตโซนเลยเหรอ
สองตีนะ
ดูขวามือสิ สี่ตี้ เต็มอิ่ม
ไอ้น้องเคลียร์ตอนนี้พันนะ
สาม
กูเลี้ยวเลย
ไอ้
มันจะขอเพียงพอให้รู้ หรอ
โอเคได้ละ
ตรงนี้มี
ข้างบนมีข้างบนมี
ตรงนี้มี
เอาไว้ใกล้ก่อนไหมตรงนี้
เฮ้ยไปนู่นแล้ว
มันมีอีกที่นะข้างในเมืองอ่ะ
ไปเดินวิ่งไปข้างหลังแล้วคุณเกม
เอาบนหัว
ในเนี้ยเกาะแตก
ปะ
ข้างหลังก็มี
เดี๋ยว
<laughs> วิ่ง
แพนิคไปนู่นนะไปนู่นไป
ไปนู่นก็มีผ่านไฟเดอร์นะตัวเดียวเอาไปแล้ว
จะไปข้ามอะไรเนี่ยไปดิมา
ไปไหม มันวิ่งผ่านไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหยังเซ็ง
เกมอบเอวกูฟ้าอบเอว
<laughs> ผมเบลทำไมขึ้นเองได้
กูจะพาขึ้น
ไม่ได้ไงขึ้นมาแล้วไอ้น้อง
ไปคาไฟเดอร์ หาราคามัน
หายไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างล่างลงไปข้างล่างแล้ว
ไหน
ฝั่งนู้นเลย
มันหนีเหมือนเกมเลย
แตกอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ไอ้เชี่ยมันหนีเหมือนเกมตอนที่แล้วเลยดูดิมันนี่เป็นซอยได้อีกแล้ว
ของเพื่อนเนี่ยนะ
ไม่แคร์
<laughs> เออน้อง <laughs> เดี๋ยวก็เจอด้านหน้า
เอาพี่เดี๋ยวมันก็ตายตามวัตถุของนั้นเนี่ย
โอเค
<laughs> กูมาแล้ว เฮ้ยมันดีไปโน่นมันดีไปโน่น เฮ้ยขึ้นบนขึ้นบน
อย่าให้มันหนีให้มันหนี
กูมาแล้วไอ้มันดีมันดีต่อ กูมาแล้ว กูมาแล้ว
จะโดนลอยตามใครตามหลังกันมาวะก็สงสัยแล้วใครตามหลังกูมาวะเหี้ย
มันวิ่งเข้าไปข้างในแล้ว
เล่นเลยจับเล่นเลยจับไปดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้วมีไปหมดแล้วไปหมดแล้วมันละข้ามมัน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 เอาตัวเดียวก็พอ
เห็นไหม
เดี๋ยวเต็มหัว
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ ยมาแล้ว
ไอ้น้องกินหนีกูไปไหน
เฮ้ยมันสลิงอีกรอบแล้ว
ไม่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
มาสนุกกันเถอะ มาสนุกกัน
ยิงโดนไป15 damage เลยนั่นน่ะวิ่งกูแล้วตรงนั้นอยู่ข้างบน
ไอ้ก็บอกว่า
กี่ตี้ก็กี่ตี้
กูจะล้างแค่คนเดียวไอ้เหี้ยกูไม่สน
ข้างบนเนี่ย
จะล่ามันคนเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนู้น
คอแตก
มาแล้ว
ให้มันรอดไหม ให้มันรอด
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อย่าได้สงสาร <laughs> ล่าล่าล่า
วิ่งลงล่างปะ ไอ้นี่คนละตี้แล้วเนี่ยคนละตี้ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยมันไปเจอตี้ข้างหน้าแม่งเอ้ยหลุดรอดไปได้ไง
ขนาดตามคนยังตามไม่ได้เลยตีเราจะเอาทำอะไรได้วะ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นดิวะ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นดิเฮ้ย
รู้สึกผิดเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างบนก็มีข้างล่างก็มี
โดนคืนเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยข้างบนก็มีข้างล่างก็มี
โดนคืน ตีกูโดนคืน
เดี๋ยวฟักเจบลงแล้ว
เออ
เจบลงแล้ว
ไอ้เหี้ยแค่จะฆ่าคนเดียวกูยังฆ่าไม่ได้ ยังไล่ตามไม่ได้
ยังฆ่าไม่ได้เลย
ทำอะไรกิน ถามหน่อยจะทำอะไรกิน
ไอ้เหี้ย กำตันสนอง
คำตอบสนอง ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งเลย
มันจริงไหมล่ะฮะไล่แค่คนเดียวไล่ไม่ได้เลย
กำติดจรวด
เย่ว่ะ เนี่ยมันคือการบอกที่ว่าเราการที่เราวิ่งตามคนคนหนึ่งเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหน วิ่งตามใครสักคนน่ะ ทำไมวะ วิ่งตามถึง3 คนเลยนะ